โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์นะครับและพี่เจแจ้งว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับปรับเวลาลงคลิปใหม่เร็วขึ้นคลิปละหนึ่งชั่วโมงนะครับคลิปสามคู่เจอกัน สิบโมงเช้าบิ๊กแมตช์เจอกันเที่ยงตรงแล้วก็คลึงเน้นทีมเดียวเจอกันบ่ายสองฝากไปด้วยนะครับอ้าวสำหรับคลิปแรกสามคู่คืนวันเสาร์ครับไปเริ่มที่เวลา หกโมงครึ่งช่วงเย็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ลิเวอร์พูลอันดับสี่จะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเอเวอร์ตันอันดับสิบหกลิเวอร์พูลมีสิบเจ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอไบรตันมาสองต่อสองครับเยินคล็อปได้นักเตะที่กลับมาจากทีมชาติแต่ก็ปัญหาคือแอนดรูโรเบอร์สันนะครับไปเจ็บในเกมกับทีมชาติสกอตแลนด์ครับดังนั้นคาดว่าซิมิการ์ดจะลงแทนในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับที่เหลือแกนหลักมาติปคู่ฟานไดทางขวาเป็นเทรนต์เหมือนเดิมครับแดนกลางคาดว่าลงแน่ๆก็คือโซบอสไลกับแม็กอลิสเตอร์นะครับส่วนแนวรุกซาร่านูนเยสโชต้าพร้อมลงล่าตาข่ายครับในขณะที่เอเวอร์ตันมีเจ็ดคะแนนนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มบอลมัดมาสามต่อศูนย์ครับชอนไดเนี่ยไม่มีเดเล่อัลลี่ที่ยังเจ็บเหมือนเดิมนะครับที่เหลือแดนกลางอามาดูโอนันนาแจ็คแฮร์ริสันอับดุลไลดูคูเรตดไวท์แม็กนิวนะครับโดยมีโดมินิกคาเวิร์ตเลวินยืนเป็นหน้าเป้าครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ที่กูดิสันพาร์คจบ ศูนย์ศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลเป็นต่อพอสมควรครับเอาง่ายๆเอเวอร์ตันช่วงหลังดีขึ้นนะครับชนะสามจากสี่เกมในทุกรายการแต่ว่าลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์เนี่ยต้องบอกว่าฤดูกาลนี้สุดยอดจริงๆนะครับนับทุกรายการเล่นในแอนฟิลด์ฤดูกาลนี้ชนะรวดแล้วก็เป็นการชนะขาดทุกเกมทั้งหกนัดเลยนะครับดังนั้นดูแล้วคือพี่เจตมองว่าเอเวอร์ตันต้านไม่อยู่แน่ครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลลิเวอร์พูลจะยิงขาดถึงสองประตูได้ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาสามทุ่มนะครับไปดูแชมป์เก่าแมนซิตี้อันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันอันดับหกแมนซิตี้สิบแปดแต้มจากการชนะหกแพ้สองเกมล่าสุดบุกไปแพ้อาร์เซนอลมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเป๊ปกาดิโอล่ายังไม่มีเควินเดบรอยเหมือนเดิมส่วนแกนหลักก็โรดี้บาราโดซินวานะครับแนวรุกมีโดกูฮูเลียนอาวาเลสฟิลโฟเดนเออร์ลิงฮาลันโดยมีแจ็คกิลิตเป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่ไบรตันสิบหกแต้มจากการชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สองเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลมา สองสอง นะครับเอสดูปิยานกับฮูดิโอเอซิโซยังเจ็บนะครับเดอซาบี้ก็น่าจะส่งแกนหลักอย่างปาร์เกาโกรสพวกชัวเปโดคารุมิโตมะกองหน้าก็อีแวนเฟอร์กูสันไม่ก็แดนนี่เวลเบกนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วแมนยูเปิดบ้านชนะแมนซิตี้เปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง บ้านไบรตันจบ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองแมนซิตี้เป็นต่อพอสมควรครับไม่น่าเชื่อว่าทีมของเป๊ปจะแพ้ในลีกสองเกมติดนะครับในขณะที่ไบรตันก็อยู่ในช่วงฟอร์มฝืดไม่ชนะมาสี่นัดในทุกรายการพี่เจตมองว่าคู่นี้แมนซิตี้มีโอกาสคืนฟอร์มนะครับเพราะว่าไบรตันเป็นบอลได้เสียหลังค่อนข้างลอยเหมือนกันนะครับเวลาแรกเนี่ยมีโอกาสโดนไหลเละครับวัดใจแมนซิตี้พี่เจตมองว่าจัดถึงสองประตูได้คู่นี้เชียร์แมนซิตี้นะครับ ปิดท้ายที่เวลาสามทุ่มอีกคู่หนึ่งครับไปดูนิวคาสเซิลอันดับแปดจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซอันดับเก้านิวคาสเซิลสิบสามแต้มจากการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สามเกมล่าสุดบุกเสมอเวสต์แฮมมาสองต่อสองนะครับเอ็ดดี้ฮาวมีผู้เล่นหลายคนต้องเช็คเหมือนกันแต่ว่าแกนหลักก็บูโน่กีมาไรส์ลงแน่ๆมิเกลอามิรอนแอนโทนีกอร์ดอนกองหน้าไม่อีซักก็คัลลัมวิลสันนะครับในขณะที่พาเลสของปูรอยสิบสองแต้มจากการชนะสามเสมอสามแพ้สอง เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟอเรสต์มา ศูนย์ศูนย์ นะครับแกนหลักที่เจ็บก็คือเอเซ่กับไมเคิลโอลีเซ่รวมไปถึงเจฟเฟอร์สันเลอมานะครับดังนั้นแดนกลางน่าจะเป็นวิลฮิวกับชิคดูคูเร่ส่วนแนวรุกเนี่ยจอแดนอายิวออสเนเอดูอานะครับไม่น่าเชื่อว่าฤดูกาลที่แล้วเจอกันสามนัดทั้งบอลลีกและบอลถ้วยถ้านับเก้าสิบนาทีเนี่ยจบ ศูนย์ศูนย์ ทุกเกมเลยนะครับแต่ว่าในบอลลีกครับนี่นิวคาสเซิลไปชนะจุดโทษครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองนิวคาสเซิลเป็นต่อพอสมควรคู่นี้พี่เจตว่าไม่ต้องคิดเยอะโมเมนตัมนิวคาสเซิลกำลังมานะครับชนะสามจากสี่เกมหลังสุดในลีกเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คด้วยครับการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองเชียร์นิวคาสเซิลนะครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกพี่เจตชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับลิเวอร์พูลแมนซิตี้และนิวคาสเซิลครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย